ข้างนอกมันเหน็บหนาวถ้าท่านนั้นเอ็นดูไม่หนาวแล้วแดดมาแล้ว เปิดประตูรับหน่อย จะได้ไหม อย่าปล่อยให้ฉันเอามากินยำมานี่เออเออเดี๋ยวจะมาชิมให้ดูสักหนึ่งคำ เพราะว่ารอกับข้าวแฟนมาอยู่ จะชิมให้ดูหนึ่งคำนะคะ ไม่จะเป็นยาก ชิมยำวุ้นเส้นจังหน่อยเนาะขนม รอแล้วกัน บ่เห็น เอาตัวนี้บ่ โอ้ไม่ได้แกะตัวที่แกะไม่มีเหรอ ไม่ต้องแกะเลยนะ จะซิมปั๊บคำเดียวเลยนะ โอเคเราจะซิมให้ดูคำนี้ แบบว่าเอาตัวที่แกะทำไม เอาพริกด้วยได้ไหม พริก โอ้วุ้นเส้นเหรอ ขอวุ้นเส้นหน่อย ขอผักด้วย มาใกล้ๆหน่อย ทำ มีพริก มันก็กินยากเลยคำนี้แบบ อันนี้เป็นยำวุ้นเส้นซื่อๆเลยค่ะ อืม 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 อร่อย อืม ก้างมัน แซ่บแซ่บมาก กับข้าวแพงตอนมาอยู่ อยากชิมให้ดู เอาตัวที่แกะ ข้างแกะเอาไม่ได้แกะสักตัว มันกินคนเดียวเหมือนกับบางครั้งละ กัดพริกหน่อย เพราะว่ามันไม่ค่อยเผ็ด ชิมโชว์เนาะ อืมต้มไข่อืม ได้อยู่อืม เดี๋ยวไม่ได้ปวดท้องไข่ก่อนเนาะ อืม เขาบอกว่ากินอันนี้ อัน ดิบไม่ค่อยดีนะกะหล่ำน่ะ อืม อืม ยำวุ้นเส้นแซ่บ อืม ลืมเอาบุกเรียนมาหัว ลองเอาทุนมาหัวกัน อืม เอาบุกเรียนมาหัวกันแล้วค่ะ ไม่ฟัง ไป นะโรยให้ดูแป๊บนึง โรยจังหน่อย ก็กรุบกริบ บ๊ายบายนะคะ พอแล้ว กับข้าวผม